อะไรวะ เอา
เอาช่างกล้องเอา เข้าไป เดี๋ยวนะ มาเข้ามาเข้ามา
ได้ มาหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและเพื่อนสมาชิกนักรบด่านเถื่อน รวมทั้งป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติ ก็สวัสดีพี่นันนะครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวตำรวจและการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็หัวหน้าอตลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราได้มาสน.หลักสองนะครับตามที่พี่น้องประชาชนร้องเรียน ผ่านผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยวิจารณ์ นะครับซึ่งเป็นพี่ธีระได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชน ก็ส่งเรื่องมาอย่างผมซึ่งเป็นหัวหน้านักข่าวนะครับของ ช่องไทยวิจารณ์นะครับ เพราะนั้นเองเราก็นิ่งเฉยไม่ได้เกี่ยวกับกรณีที่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสน.หลักสองยังใช้ใบสั่ง ไม่มีสภาพบังคับตามกฎหมายแล้วนะครับซึ่งกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 12 ระบุวันสุดท้ายที่ผบ.ตร.ต้องทำให้แล้วเสร็จก็คือวันที่ 19 ธันวาคม 2562 62 นะครับ ปีนี้ปี 63 แล้วครับท่าน จริงๆถ้าท่านผบ.ตร.นะครับท่านจากทิพย์ยังดูอยู่นะครับไลฟ์เป็นหมื่นๆเป็นร้อยๆไลฟ์นะครับที่ เราต่อสู้กันมา คือหนึ่งเราไม่อยากเห็น การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ นำใบสั่งหรือเอกสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มาเขียนหรือกรอกในเอกสารเพื่อที่จะลงโทษพี่น้องประชาชน เพราะนั้นเวลาเนี้ยที่เราขึ้นมาแจ้งความหรือกล่าวโทษร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่จราจรทั้งหมดของสน.หลักสองนี้ เราได้พบเห็นพี่น้องประชาชนที่ถูกล็อกล้อ และก็บังคับให้มาจ่ายเดี๋ยวนี้เลย นะครับก็เราได้เห็นน้ำคราบน้ำตาของคนแก่นะครับ หลายคนที่ พูดง่ายๆว่ามีตังแค่ 200-300 แต่มาโดนค่าปรับค่าปลดล็อกล้อเนี่ย400 หรือ 500 บาทนะครับแล้วก็เสียค่าปรับตามพรบจราจรที่จอดหน้าที่ห้ามจอดนะครับก็ เสียค่าปรับอีก100 หรือ 200 บาทเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็ 600-700 บาทนะครับต่อครั้ง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเรามีปัญหา เกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งเป็นปัญหาทั่วประเทศอยู่แล้ว และคนขับแท็กซี่เองหลายๆคนก็ ด้วยความหวัง อันลิบหลีแล้วพูดง่ายๆนะครับว่าการลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือโครงการของรัฐบาลรายละ 5,000 บาทต่อ 1 เดือนอย่างนี้ บางคนยังลงทะเบียนก็ยังไม่ผ่านเลย
ไม่ได้
ยังไม่ได้เลยก็มีนะครับเพราะนั้นมันเป็นปัญหามากๆครับกับค่าใช้จ่ายหรือเงินจะกินไปแต่ละวันๆนี่มันก็แทบจะไม่มี เพราะนั้นเองผมให้หนุ่มสายยาเป็นคนบันทึกภาพแล้วก็สัมภาษณ์เป็นเบื้องต้นไว้2 รายเท่าที่เห็นถูกล็อกล้อขณะที่ยังหาเงินไม่ได้แต่บางทีบางครั้งต้องให้ลูกหลานโอนตังมาให้เพื่อที่จะมาจ่ายค่าปรับไม่งั้น ก็ไม่สามารถที่จะเอารถแท็กซี่คันนั้นกลับที่อู่ได้หรือกลับไปที่บ้านพักได้ เพราะนั้นด้วยความท้อแท้ของอาชีพคนขับรถรับจ้างนะครับ ทุกวันนี้ ทางหน่วยงานราชการก็ได้ขอความร่วมมือไปกับห้างและก็ร้านค้าต่างๆเนื่องจากว่า ไม่ต้องการให้ประชาชนไปอยู่ณที่ชุมนุมกัน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสเพื่อต้องป้องกันโรคติดต่อที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นนะครับ ทั่วโลกเขารณรงค์กันประเทศไทยก็รณรงค์กันนะครับแม้แต่นั่งกินเหล้ากันอยู่ที่บ้านถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอ
ตอนนี้ข้ามแล้ว
นะครับก็ยังสามารถที่จะจับกุมคุมขังได้ นะครับที่ศรีสะเกษก็มีแล้วนะครับ ซื้อเหล้าขวดละ120 บาท แต่นั่งทานกัน4 คน ปรากฏว่าพอเรื่องส่งถึงศาล ปรับคนละ 10,000 บาท เพราะนั้นเหล้าขวดนั้นเท่ากับว่า 40,000 บาท 40,120 บาท เพราะนั้น หลายๆเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาลเขารณรงค์ว่า ไม่ควรที่จะอยู่ในที่ชุมนุมหรือมั่วสุมกันนะครับตามพรกฉุกเฉิน ที่รัฐบาลเขาประกาศเพราะฉะนั้นประชาชนเองก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง อันนี้แล้วก็ปิด พูดง่ายๆว่าขอความร่วมมือกับห้างและก็ร้านค้าต่างๆให้ปิดทำการเพื่อหยุดเชื้อโรคร้ายเหล่านี้ แต่ปรากฏว่าด้วยความลำบากพวกแท็กซี่เอง พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเองหาเงินก็ยากอยู่แล้ว กรณีที่เจ้าหน้าที่จราจรสน.หลักสองนะครับไปบังคับใช้กฎหมายจราจร กับพี่น้องประชาชน นะครับ เอาวิธีที่ถ้าท่านเลือกที่จะออกใบสั่งโดยไม่ล็อกล้อ ท่านทำได้ ท่านจะเลือกใช้วิธีว่ากล่าวตักเตือนตามที่กฎหมายจราจร ท่านก็ทำได้แต่ท่านไม่ทำนะครับท่านเลือกล็อกล้อประชาชนเสร็จแล้วก็ให้ประชาชนมาจ่ายค่าปรับแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ปลดล็อกให้ เพราะนั้นเป็นความลำบากมากครับกับความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะนั้นเองผมเมื่อได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ตรงนี้มาก็ในเมื่อเราเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อที่จะแจ้งความ ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เราบอกมาตลอดนะครับว่าใบสั่งสภาพ คือรูปแบบเก่าหรือบล็อกพิมพ์อันเก่านี้มันใช้ไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 2562 ไปแล้ว ในกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมนั้นท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปเขียนกล่าวโทษร้องทุกข์กับประชาชน นะครับแต่ตำรวจ บางสน.หรือ เอาว่า ส่วนใหญ่ยังมีการปฏิบัติอย่างนั้นกับประชาชนอยู่ นะครับเนื่องจากว่าเอกสารทางราชการที่ท่านนำออกมาใช้นี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันมีข้อความที่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายที่มันแก้ไขมาแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจยังปฏิบัติได้อยู่เหรอครับ แล้วทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของท่าน ตำรวจทั่วประเทศ คนแค่ 200,000 คนถ้าท่านสั่งคนแค่ 200,000 คนไม่ได้ ท่านอย่าไปเฉลี่ยคนที่ประชากรทั้งแผ่นดินเลยครับ 60-70 ล้านคนนี้ ท่านมาเฉลี่ยว่าตำรวจคนหนึ่งหรือนายหนึ่งต้องดูแลประชาชนมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเฉลี่ยหรอกครับ ประชาชนเองทุกวันนี้ขาดความเชื่อมั่นกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่ตอนนี้ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดคือท่านจักรทิพย์ชัยจินดา ท่านไม่มีคำสั่งอะไรที่จะออกมาให้มันชัดแจ้งกับพี่น้องประชาชนว่าใบสั่ง ที่เจ้าหน้าที่จราจร นะครับเอามาใช้ทุกวันนี้ชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย จริงๆอ่ะถ้าเอาออกมาใช้ได้นี่มันต้องมีกฎหมายที่อนุญาตให้เอาออกมาใช้ แล้วท่านอ้างถึงกฎหมายมาตราไหนที่เอาใบสั่งที่ ถูกแก้ไขไปแล้วข้อความนะครับตรงกลางใบสั่งที่ท่านอ้างถึงมาตรา140 141นะครับประกาศ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่11นะครับผมไม่ต้องบอกพศว่าออกปีพศอะไรท่านรู้อยู่แล้วไม่ใช่ท่านไม่รู้ แต่ท่านยังปล่อยให้ลูกน้องท่านหรือผู้ใต้บังคับบัญชาท่านรังแกประชาชนอยู่ วันนี้ เรานั่งแจ้งความนั่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำนี้เราก็ได้เห็นหลายๆคนที่ถูกล็อกล้อไว้แล้วเขานั่งแท็กซี่มา เพื่อที่จะมาชำระค่าปรับ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หลักสองไปปลดล็อกให้เขา เพื่อที่เขาจะได้เดินทางกลับบ้านหรือหาเงินต่อไอ้เรื่องหาเงินน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าจะหาได้หรือไม่ได้ นะครับเพราะว่า ห้างร้านต่างๆมันถูกปิดหมดแล้วห้ามขายเหล้าขายเบียร์ก็คือว่า ผับบาร์ต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้ เนื่องจากว่านโยบายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกผมทำก็คือว่าถ้าท่านไม่ล็อกล้อแล้วบังคับให้มาจ่ายเดี๋ยวนี้เลย เพราะฉะนั้นผมก็พร้อมที่จะมองไม่เห็นที่สิ่งที่พวกท่านทำแต่วันนี้ที่เป็นการเร่งด่วนที่ว่าผมต้องมาที่สน.หลักสองเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชน ร้องเรียนไปผ่านไปยังพี่ ธีระนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยวิจารณ์ นะครับพี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนผ่านไปแล้วก็ทางพี่ธีระก็ได้ส่งข่าวมาทางผม บอกว่าให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหน่อยเพราะว่าหลายๆเรื่องตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันไม่ไหวแล้ว และในการลงทะเบียน 5,000 บาทนี้ก็ยังริบหรี่อยู่เลยว่า รัฐบาลจะมีเงินให้หรือไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพเขาคือขับแท็กซี่ แต่พอลงทะเบียนไปปุ๊บกลายเป็นว่าเป็นอาชีพเกษตรกรก็ไม่ได้ อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความหวังที่หวังจะให้รัฐช่วยเนี่ยมันริบหรี่ และตอนนี้เขาไม่มีจะกินแล้วแต่ท่านเลือกล็อกล้อและให้มาปรับทันทีนี่ผมมองว่า ยังไงก็นะ เอาว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ต้องกลับไปหาพวกท่านบ้างแหละครับ เนื่องจากว่าพวกท่านปฏิบัติที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย พวกท่านบอกว่าที่ผมมากล่าวโทษร้องทุกข์ มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพวกท่านนี่พวกท่านบอกว่าไม่รู้ว่ากฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมเขาว่ายังไง คำพูดเหล่านี้ ทางตำรวจ พูดได้เหรอครับ ถ้าเวลาประชาชนบอกว่ากฎหมายบางข้อเนี่ยประชาชนเขาไม่รู้ตำรวจมักจะบอกว่า กฎหมายถ้าลงในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วจะเอาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะนั้นเป็นความลำบากมากครับคือเขาไม่ได้เรียนกฎหมายประชาชนเขาไม่เรียนกฎหมาย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย จำเป็นอย่างยิ่งแหละครับว่าท่านต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างชอบด้วย อย่างถูกต้องด้วย นะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นเจ้าพนักงาน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านบอกว่าไม่รู้ว่ามันแก้ไขว่ายังไงอันนั้นก็ไม่น่าจะชอบด้วยคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกผมกล่าวโทษทุกท่านวันนี้นะครับเนื่องจากว่า เอาว่ามันมีผิดหลายข้อหามากเลย นะครับ มีความผิดมากมายที่พวกท่านปฏิบัติกับประชาชนอย่างนี้ จริงๆอ่ะถ้าท่านออกใบสั่งกฎหมายใหม่ยังให้ตั้ง15 วัน นะครับ ให้มาชำระค่าปรับ ถ้าไม่ชำระค่าปรับ ท่านก็ออกหมายเรียกหรือออก พูดง่ายๆว่า รองสารวัตรจราจรอาจจะออกหนังสือกำชับไปอีกทีก็ได้ว่าให้มาชำระค่าปรับตามใบสั่งที่ได้รับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าระดับผู้ใหญ่ของโรงพักต่างๆนี่เข้าใจ นะครับ บางทีบางครั้งเนี่ย ผมรอด้วยซ้ำไปว่า เมื่อไหร่พนักงานสอบสวนหรือรองสารวัตรจราจรจะออกหนังสือมา สิ่งที่พวกผมรอคือให้ ขบวนการมันครบถ้วน คือถ้าท่านกล้าเซ็นและกล้าเอาใบสั่ง ที่ท่านออกให้ประชาชนไปฟ้องศาล ผมบอกได้เลยครับว่าถ้าวันไหนที่ท่านยื่นใบสั่ง รูปแบบ เดิมนะครับที่มันขัดหรือมันแย้งกับกฎหมายแล้วเงี้ยถ้าท่านยังยื่นไปนะครับผมเข้าใจว่า ท่านโดนแน่ นะครับ ท่านทำผิดแน่ๆคือยื่นเอกสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปให้ศาล นะครับซึ่งเอกสารมันถูกแก้ไข ขัดมันมีข้อความขัดหรือแย้งกับกฎหมายแล้ว เพราะฉะนั้น ตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ ยังไม่กล้าฟ้องเลยครับ พอยังไม่กล้าฟ้องยังปล่อยให้ลูกน้องรังแกประชาชนอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกที่ที่ผมทราบข่าว ผมบอกแล้วว่าพวกเราอะในเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับ ผมพูดกับป๋าเกรียงไกรมาตลอดว่าพวกเราน่ะไม่ได้คิดชั่วกับพวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านชั่วกับประชาชนก่อนพวกผมทั่วถึงทุกสน.นะครับ ถ้าละวางบ้าง พวกผมก็ยินดีนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานเถอะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผบ.ตร.หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกใบสั่งรูปแบบใหม่ออกมา ที่มันไม่มีข้อความที่มันขัดหรือแย้งกับกฎหมายแล้วท่านค่อยออกมาดำเนินการ สิ่งเดียวที่ท่านทำได้ณตอนนี้ถ้าท่านไปออกตรวจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ท่านทำได้คือว่ากล่าวตักเตือนเท่านั้น ท่านจะเอาเอกสารมากรอกลงในเอกสารและนำมาส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็ปรับกัน นะครับ อันเนี้ย เป็นคำถามหนึ่งที่ผมก็ได้ถามพนักงานสอบสวนที่นี่เหมือนกันว่า กรณีที่ปรับอยู่บนโรงพักแท้ๆท่านยังไม่ลงสมุดเล่มเหลืองเลย เพราะอะไรครับท่านบอกว่าไปลงทีหลังได้ด้วยเหรอครับ จริงๆอ่ะการลงสมุดเปรียบเทียบปรับมันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนว่าต้องสอบสวนเสร็จต้องลงเลย ค่าปรับเท่าไหร่เสร็จแล้วท่านค่อยเซ็นลงไปว่าปรับเท่าไหร่ เห็นควรว่าเปรียบเทียบนี่หมายความว่า <coughs> เอาคดีที่พี่น้องประชาชนโดนใบสั่งมาแล้วก็เปรียบเทียบกับคดีอื่น ว่าคดีอื่นเนี่ยเขาเปรียบเทียบถ้าเป็นคดีลักษณะนี้เปรียบเทียบเท่านี้ เสร็จแล้วก็ลงลายลักษณ์อักษรไปให้ไอ้คนที่รับเงินปรับ เพราะฉะนั้นมันคนละขั้นตอนกันครับเปรียบเทียบกับปรับไอ้คนปรับตั้งหากไอ้คนเปรียบเทียบคือพนักงานสอบสวน แต่นี่ผมนั่งอยู่ตั้งแต่เช้านี่เขาบอกว่าเขาต้องทำ เพราะว่ามันคนละภาคส่วนกัน คนที่ไปล็อกล้อประชาชนคืออยู่ที่หน้าห้าง เดอะมอลล์บางแค หน้าตลาดบางแค เสร็จแล้วก็ล็อกล้อเสร็จส่งคนเจ้าของรถหรือผู้ควบคุมรถอ่ะมาที่สน.จ่ายค่าปรับเสร็จทางนี้วอไปบอกให้ปลดล็อกคันนี้ให้หน่อยจ่ายเงินแล้วอย่างเงี้ย แต่ขั้นตอนคือพวกท่านข้ามขั้นตอนกันทั้งหมด นะครับก็เดี๋ยวเราว่ากันว่า สิ่งที่พวกท่านทำไม่ชอบด้วยกฎหมายสักเรื่อง แต่ประชาชนเนี่ยถูกบังคับให้มาจ่ายเดี๋ยวนี้เลยผมมองว่ายังไงก็ไม่เป็นธรรม เพราะนั้น ถ้าสรุปวันนี้เรามากล่าวโทษร้องทุกข์ กับเจ้าหน้าที่จราจรของสน.หลักสองทั้งหมด เช่นกับที่เราไปร้อง กับสน.อื่นๆเหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนอย่างเคร่งครัด ทีนี้มันก็ถึงคิวของพวกท่านจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน ท่านทำบาปกับประชาชนมามากแล้วครับเพราะนั้น มันก็ถึงคิวพวกท่านบ้าง ไม่แปลกครับ พวกผมก็ยืนหยัดว่าจะสู้ไปในทางกฎหมายที่กฎหมายให้อำนาจสู้ กฎหมายเขียนว่ายังไงก็อย่างนั้น เพราะนั้น ต้องฝากทีมทนาย นะครับทีมทนายของเพจนักรบด่านเถื่อน ด้วยว่า งานนี้ ถ้าสู้แล้วมันต้องสู้ ให้ถึงที่สุด อย่างที่ป๋าเกรียงไกรบอกไม่มีคำว่ามวยต้ม มวยล้มต้มคนดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เรายืนที่จะสู้มันต้องสู้ให้ถึงที่สุด ถ้าจะขุดมันต้องขุดให้มันถึง ขุดไม่ถึงกูไม่เลิกแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม รวมทั้งพี่ตะโกนด้วยก็คือขอบคุณมากๆวันนี้พี่ตะโกนก็อุตส่าห์นั่งรถมาเป็นกำลังใจ นะครับมาจาก ที่พัก ก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันแต่พอรู้ข่าวว่าเราอยู่ที่นี่ พี่ตะโกนเองก็อุตส่าห์นั่งแท็กซี่มาไม่เอารถส่วนตัวมาก็มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยกัน เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่มาได้เพราะฉะนั้น การที่เราจะชักชวนใครมาเยอะๆนี้ก็ไม่เป็นการดีสำหรับทุกวันนี้นะครับ
พรกฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นติดพรกฉุกเฉินนะครับก็เดี๋ยว
มาเยอะไม่ได้
วันที่นัดหมายกันที่จะไปที่กรมการขนส่งก็อีกวันหนึ่งนะครับหนุ่มสายยาเป็นคนไลฟ์สดเตือนเพื่อนพี่น้องนะครับ
พรุ่งนี้ครับพี่น้องแท็กซี่
แล้วก็วันที่ 20 ก็มีนัดกันที่2 สน.นะครับ ก็แล้วแต่ใครสะดวกก็ไปถ้าไม่สะดวกก็ อยู่กับบ้านก็ไม่เป็นไรครับ
สภ.
นะครับ
ไทรน้อยกับสภ.ชัยพฤกษ์
ก็อยู่ที่ใครสะดวกก็แล้วกันถ้าใครจะไปหรือยังไงเราไปเป็นกำลังใจก็ติดต่อผ่านหนุ่มสายยาแล้วก็สุเทพได้นะครับแล้วก็ พี่ธีระได้เพราะ3คนนี้ยังไงก็ต้องไปนะครับ ส่วนผม มันก็คงเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเลี่ยงผมก็ต้องมีเหตุผลให้หนุ่มสายยาไปคนเดียว <laughs> แต่ก็มันก็ต้องไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยอย่างผมบอกแล้วไงว่าบางเรื่องทุกคนก็ต้องรอผม นะครับถ้าผมปล่อยให้เพื่อนๆทำกันเองได้มันก็คงปล่อยไปตั้งนานแล้ว อันนี้ว่าผมก็เสียเวลาต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยว่าผมก็ไปเสียเวลาอยู่ที่เชียงใหม่นาน พอสมควรเนื่องจากว่าเราเดินทางในช่วงที่ เชื้อไวรัสมันกำลังแพร่ระบาดก็เลยไปติดกักตัวอยู่นู่น14 วันนะครับก็รวมๆแล้วก็ เลยครึ่งเดือนนะครับนะก็ขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่ไม่ได้ ไลฟ์สดอะไรให้พี่น้องเราได้ดูเพราะว่าหลายๆคนเพื่อนสมาชิกหลายๆคนพอตี 3ไม่เห็นไลฟ์ก็โทรตาม นะครับเพราะนั้น ต่อไปนี้ก็จะเป็นงานต่อเนื่องที่ทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอะไรต่างๆนี้ก็ ทำเท่าที่ทำได้เท่าที่ทุนมีก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเราจบกันอยู่ที่สน.หลักสอง นะครับก็ขอบคุณสุเทพขอบคุณหนุ่มสายยาและพี่ธีระแล้วก็ ที่สุดจริงๆก็คือพี่สกล ซึ่งอยู่ในเพจนักรบด่านเถื่อนเราก็คือเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งพอสมควรที่ไหนท่านก็ไป นะครับก็ขอขอบคุณพี่สกลมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งพี่สกล พอรู้ข่าวว่าพวกเราอยู่ที่ไหน ถ้าสะดวกท่านไปทุกที่ครับ เพราะฉะนั้น แต่ด้วยความรักใคร่ชอบพอกันหรือท่านชอบในอุดมการณ์อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับอยู่สหรัฐก็มี นะครับอยู่เดนมาร์กนะครับพี่สาวที่อยู่เดนมาร์กก็ยังให้การสนับสนุนมาเรื่อยๆ นะครับขอบคุณมากๆถึงมันจะยังไงเรา รักกันชอบกันด้วยใจนะครับชอบวิธีการทำงานของเพจนักรบด่านเถื่อน ก็กดแชร์ให้หนุ่มสายยาด้วยให้สุเทพด้วยให้ทุกคนที่อยู่ในทีม นักรบด่านเถื่อนเพื่อกระจายความรู้ตรงนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนว่า ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตลอด นะครับก็ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่า หลายๆคนก็ต้องหนุ่มสายยาก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะติดเวลาเรื่องโควิดด้วยนะครับเป็นห่วงลูกด้วยนะครับพี่ธีระเองก็ ต้องกลับที่บ้านนะครับไม่บอกแล้วกันว่าบ้านพี่ธีระอยู่ไหน เพราะว่ามันมีบางเพจที่กวนตีนพี่ธีระเขาอยู่นะครับก็ไม่เป็นไร <laughs> ส่วนสุเทพเองก็นะบางทีออกจากตรงนี้เพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่ที่สุเทพเขาถนัดถนีที่จะวิ่งแถวๆนี้นะครับ คือสุเทพเขาพูดภาษาพม่าได้เพราะว่าแถวนี้พม่าเยอะสมาชิกพม่าเยอะ นะครับก็ จบไลฟ์แค่นี้แล้วกันนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหนื่อยไหม
พูดยาว